นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย คนที่ 1 ได้แก่ พระยามโนปกรณ์นิติธาดา ได้เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2475 ถึง 20 มิถุนายน 2476 มีชื่อเดิมว่าก้อน หุตะสิงห์ เกิดวันที่ 15 กรกฎาคม 2427 ถึงอสัญกรรมเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2491 รวมอายุได้ 64 ปีเศษ จุดเด่นคือ รัฐประหารตัวเองรัฐสภา โดยประกาศพระราชกฤษฎีกาปิดสภาผู้แทนราษฎร พร้อมงดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตรา ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 28 มิถุนายน 2475 ถึง 9 ธันวาคม 2475 และสมัยที่ 2 ตั้งแต่ 10 ธันวาคม 2475 ถึง 1 เมษายน 2476 สมัยที่ 3 ตั้งแต่ 1 เมษายน 2476 ถึง 20 มิถุนายน 2476 คนที่ 2 ได้แก่ พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา ได้เข้ารับตำแหน่งในวันที่ 28 มิถุนายน 2475 ถึง 20 มิถุนายน 2476 เกิดเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2430 ถึงแก่อสัญกรรมด้วยเส้นโลหิตในสมองแตก เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2490 รวมอายุได้ 60 ปี จุดเด่นคือ เป็นผู้ทำรัฐประหารครั้งที่ 1 ร่วมกับจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 21 มิถุนายน 2476 ถึง 16 ธันวาคม 2476 สมัยที่ 2 ตั้งแต่ 16 ธันวาคม 2476 ถึง 22 กันยายน 2477 และสมัยที่ 3 ตั้งแต่ 22 กันยายน 2477 ถึง 9 สิงหาคม 2480 สมัยที่ 4 ตั้งแต่ 9 สิงหาคม 2480 ถึง 21 ธันวาคม 2480 และสมัยที่ 5 ตั้งแต่ 21 ธันวาคม 2480 ถึง 11 กันยายน 2481 และคนที่ 3 ได้แก่ จอมพลแปลกพิบูลสงคราม มีชื่อเดิมว่าแปลก ขีตสังคะ เกิดเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2440 และถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคหัวใจวาย เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2507 รวมอายุได้ 67 ปี จุดเด่นคือ เป็นผู้ทำรัฐประหารครั้งที่ 1 ร่วมกับพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา และเป็นคนเปลี่ยนชื่อประเทศสยามมาเป็นประเทศไทย และจัดตั้งมหาวิทยาลัยเฉพาะวิชา ระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 16 ธันวาคม 2481 ถึง 6 มีนาคม 2485 สมัยที่ 2 ตั้งแต่ 7 มีนาคม 2485 ถึง 1 สิงหาคม 2487 สมัยที่ 3 ตั้งแต่ 8 เมษายน 2491 ถึง 24 มิถุนายน 2492 สมัยที่ 4 ตั้งแต่ 25 มิถุนายน 2492 ถึง 29 พฤศจิกายน 2494 สมัยที่ 5 ตั้งแต่ 29 พฤศจิกายน 2494 ถึง 6 ธันวาคม 2494 สมัยที่ 6 ตั้งแต่ 6 ธันวาคม 2494 ถึง 23 มีนาคม 2495 สมัยที่ 7 ตั้งแต่ 24 มีนาคม 2495 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2500 สมัยที่ 8 ตั้งแต่ 21 มีนาคม 2500 ถึง 16 กันยายน 2500 คนที่ 4 ได้แก่ พันตรีควง อภัยวงศ์ เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2487 ถึง 8 เมษายน 2491 เกิดเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2445 ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2511 รวมอายุได้ 66 ปี จุดเด่นคือ การประกาศสันติภาพ โดยก่อนหน้านั้นรัฐบาลชุดก่อนมีความจำเป็นต้องประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ครั้นเมื่อท่านดำรงตำแหน่งก็ได้ประกาศให้สงครามดังกล่าวเป็นโมฆะไม่ผูกพันกับประชาชนชาวไทย ทำให้สัมพันธภาพของประเทศไทยกับเหล่าพันธมิตรดีขึ้น ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 1 สิงหาคม 2487 ถึง 31 สิงหาคม 2488 สมัยที่ 2 ตั้งแต่ 31 มกราคม 2489 ถึง 24 มีนาคม 2489 สมัยที่ 3 ตั้งแต่ 10 พฤศจิกายน 2490 ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2491 และสมัยที่ 4 ตั้งแต่ 21 กุมภาพันธ์ 2491 ถึง 8 เมษายน 2491 คนที่ 5 ได้แก่ นายทวี บุญยเกต เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2488 ถึง 17 กันยายน 2488 เกิดเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2447 และได้ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2514 รวมอายุได้ 67 ปี ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 31 สิงหาคม 2488 ถึง 17 กันยายน 2488 คนที่ 6 ได้แก่ หม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมช เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2488 ถึง 6 ตุลาคม 2519 จุดเด่นคือ ประกาศนโยบายเป็นอิสระไม่ขึ้นกับรัฐบาลในประเทศไทย และได้รวบรวมคนไทยต่างประเทศขึ้น เพื่อจัดตั้งขบวนการเสรีไทย เพื่อต่อต้านญี่ปุ่นอย่างลับๆ และประกาศพระราชบัญญัติอาชญากรสงคราม ระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 17 กันยายน 2488 ถึง 31 มกราคม 2489 สมัยที่ 2 ตั้งแต่ 15 กุมภาพันธ์ 2518 ถึง 14 มีนาคม 2518 สมัยที่ 3 ตั้งแต่ 21 เมษายน 2519 ถึง 23 กันยายน 2519 คนที่ 7 ได้แก่ นายปรีดี พนมยงค์ เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2489 ถึง 23 สิงหาคม 2489 เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2443 ถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคหัวใจวาย เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2526 รวมอายุได้ 83 ปี จุดเด่นคือ เป็นคนก่อตั้งขบวนการเสรีไทยในประเทศ และเป็นคนที่หาทางผ่อนคลายสัญญาสมบูรณ์แบบที่ผูกมัดไทย เนื่องจากผลของการแพ้สงคราม ระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 24 มีนาคม 2489 ถึง 8 มิถุนายน 2489 สมัยที่ 2 ตั้งแต่ 11 มิถุนายน 2489 ถึง 21 สิงหาคม 2489 คนที่ 8 ได้แก่ พลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2489 ถึง 8 พฤศจิกายน 2490 เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2444 ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2531 รวมอายุได้ 87 ปี จุดเด่นคือ แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศที่กำลังทรุดหนัก ด้วยการจัดตั้งองค์การสรรพาหารขึ้น โดยการซื้อของแพงมาขายถูกให้แก่ประชาชน เพื่อตรึงราคาสินค้าไม่ให้สูง ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 23 สิงหาคม 2489 ถึง 30 พฤษภาคม 2490 สมัยที่ 2 ดำรงตำแหน่งวันที่ 30 พฤษภาคม 2490 และพ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2490 คนที่ 9 ได้แก่ นายพจน์สารสิน เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2500 ถึง 1 มกราคม 2501 เกิดเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2448 และถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2543 สิริรวมอายุได้ 95 ปี จุดเด่นคือ จัดการเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรให้บริสุทธิ์และยุติธรรม อันเป็นสิ่งที่ประชาชนเรียกร้อง ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 21 กันยายน 2500 ถึง 26 ธันวาคม 2500 คนที่ 10 ได้แก่ จอมพลถนอมกิตติขจร เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2501 ถึง 14 ตุลาคม 2516 เกิดเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2454 และถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2547 ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ อายุได้ 93 ปี จุดเด่นคือ เป็นคนสร้างเขื่อน เช่น เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนอุบลรัตน์ เป็นต้น และได้ทำการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยทัดเทียมกับนานาประเทศ และประกาศใช้รัฐธรรมนูญในการปกครองแห่งราชอาณาจักร ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 1 มกราคม 2501 ถึง 20 ตุลาคม 2501 สมัยที่ 2 ตั้งแต่ 9 ธันวาคม 2506 ถึง 7 มีนาคม 2512 สมัยที่ 3 ตั้งแต่ 7 มีนาคม 2512 ถึง 17 พฤศจิกายน 2514 สมัยที่ 4 ตั้งแต่ 18 พฤศจิกายน 2514 ถึง 17 ธันวาคม 2515 สมัยที่ 5 ตั้งแต่ 18 ธันวาคม 2515 ถึง 14 ตุลาคม 2516 คนที่ 11 ได้แก่ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ เข้าดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2502 ถึงวันที่ 8 ธันวาคม 2506 เกิดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2451 และถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2506 รวมอายุได้ 55 ปี ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 9 กุมภาพันธ์ 2502 ถึง 8 ธันวาคม 2506 คนที่ 12 ได้แก่ นายสัญญาธรรมศักดิ์ เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2516 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2518 เกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2450 และถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2545 จุดเด่นคือ เป็นคนที่จัดให้มีสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ร่างรัฐธรรมนูญจนเสร็จสิ้น ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 15 ตุลาคม 2516 ถึง 22 พฤษภาคม 2517 สมัยที่ 2 ตั้งแต่ 27 พฤษภาคม 2517 ถึง 26 มกราคม 2518 คนที่ 13 ได้แก่ พลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2518 ถึง 20 เมษายน 2519 เกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2454 และถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2538 จุดเด่นคือ เป็นคนที่สร้างโครงการผันเงินชนบทเพื่อปรับปรุงและสร้างสิ่งสาธารณูปโภคที่จำเป็นในชนบทเพื่อปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ คนที่ 14 ได้แก่ นายธานินทร์ ไกรวิเชียร เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2519 ถึง 20 ตุลาคม 2520 เกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2470 จุดเด่นคือ เป็นคนสร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชในท้องถิ่นทุรกันดาร 20 แห่ง ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 8 ตุลาคม 2519 ถึง 20 ตุลาคม 2520 คนที่ 15 ได้แก่ พลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันท์ เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2520 ถึง 3 มีนาคม 2523 เกิดเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2460 และถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2546 จุดเด่นคือ เป็นคนจัดตั้งการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย และจัดตั้งกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการพลังงาน จัดตั้งมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 12 พฤศจิกายน 2520 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2523 คนที่ 16 ได้แก่ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2523 ถึง 4 สิงหาคม 2529 เกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2463 และถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2562 จุดเด่นคือ การปรับปรุงประมวลกฎหมายรัษฎากร และกฎหมายสรรพสินค้า ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 3 มีนาคม 2523 ถึง 19 มีนาคม 2526 สมัยที่ 2 ตั้งแต่ 30 เมษายน 2526 ถึง 4 สิงหาคม 2529 สมัยที่ 3 ตั้งแต่ 5 สิงหาคม 2529 ถึง 3 สิงหาคม 2531 คนที่ 17 ได้แก่ พลเอกชาติชาย ชุหวัณ เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2531 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2534 เกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2463 และถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2541 จุดเด่นคือคนที่ดำเนินการประสานงานให้มีการเจรจาร่วมระหว่างเขมรสี่ฝ่ายเพื่อยุติการสู้รบ ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 4 สิงหาคม 2531 ถึง 9 ธันวาคม 2533 สมัยที่ 2 ตั้งแต่ 9 ธันวาคม 2533 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2534 คนที่ 18 ได้แก่ นายอานันท์ ปันยารชุน เกิดเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2475 จุดเด่นคือ การเป็นเจ้าภาพการประชุมสภาผู้ว่าการธนาคารโลกและกองทุนการเงินระหว่างประเทศครั้งที่ 46 ประจำปี 2534 และการเร่งรัดโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรศัพท์และโทรคมนาคม และการปรับปรุงท่าอากาศยานกรุงเทพแห่งที่ 2 ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 4 สิงหาคม 2531 ถึง 9 ธันวาคม 2533 สมัยที่ 2 ตั้งแต่ 2 มีนาคม 2534 ถึง 22 มีนาคม 2535 คนที่ 19 ได้แก่ พลเอกสุจินดา คราประยูร เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2535 ถึง 10 มิถุนายน 2535 เกิดเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2476 จุดเด่นคือ เหตุการณ์พฤษภาทมิฬ ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 7 เมษายน 2535 ถึง 9 มิถุนายน 2535 คนที่ 20 ได้แก่ นายชวน หลีกภัย เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2535 ถึง 13 กรกฎาคม 2538 จุดเด่นคือ ถูกใส่ร้ายในเหตุการณ์วันที่ 6 ตุลาคม 2519 ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 23 กันยายน 2535 ถึง 12 กรกฎาคม 2538 สมัยที่ 2 ตั้งแต่ 9 พฤศจิกายน 2540 ถึง 17 พฤศจิกายน 2543 คนที่ 21 ได้แก่ นายบรรหารศิลปอาชา เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2538 ถึง 25 พฤศจิกายน 2539 เกิดเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2475 ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2559 จุดเด่นคือ มังกรสุพรรณ หรือมังกรการเมือง ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 13 กรกฎาคม 2538 ถึง 25 พฤศจิกายน 2539 คนที่ 22 ได้แก่ พลเอกชวลิต ยงใจยุทธ เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2539 ถึง 8 พฤศจิกายน 2540 เกิดเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2475 จุดเด่นคือ เป็นขงเบ้งแห่งกองทัพบก ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 25 พฤศจิกายน 2539 ถึง 8 พฤศจิกายน 2540 คนที่ 23 ได้แก่ พลตำรวจโททักษิณ ชินวัตร เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2544 ถึง 19 กันยายน 2549 เกิดเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2492 จุดเด่นคือ คดีที่ดินย่านถนนรัชดาภิเษก ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 9 กุมภาพันธ์ 2544 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2544 สมัยที่ 2 ตั้งแต่ 9 มีนาคม 2548 ถึง 23 มีนาคม 2548 คนที่ 24 ได้แก่ พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2549 ถึง 29 มกราคม 2551 เกิดเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2486 จุดเด่นคือ เป็นผู้ริเริ่มการจัดประชุมผบ.ทบ.อาเซียน ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2549 ถึง 29 มกราคม 2551 คนที่ 25 ได้แก่ นายสมัครสุนทรเวช เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2551 ถึง 9 กันยายน 2551 เกิดเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2478 จุดเด่นคือ ถูกกล่าวหาจากกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 29 มกราคม 2551 ถึง 9 กันยายน 2551 คนที่ 26 ได้แก่ นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2551 ถึง 2 ธันวาคม 2551 เกิดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2490 จุดเด่นคือ เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การปฏิวัติผ่านหน้าจอ ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 18 กันยายน 2551 ถึง 2 ธันวาคม 2551 คนที่ 27 ได้แก่ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2551 ถึง 5 สิงหาคม 2554 เกิดเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2507 จุดเด่นคือ นโยบายเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ และนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 17 ธันวาคม 2551 ถึง 5 สิงหาคม 2554 คนที่ 28 ได้แก่ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2554 ถึง 7 พฤษภาคม 2557 เกิดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2510 จุดเด่นคือ เป็นนายกหญิงคนแรกของประเทศไทย ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 5 สิงหาคม 2554 ถึง 7 พฤษภาคม 2557 คนที่ 29 ได้แก่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2557 ถึง 24 กันยายน 2566 เกิดวันที่ 21 มีนาคม 2497 จุดเด่นคือ รัฐประหาร 8 ปีและเรือดำน้ำ ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 24 สิงหาคม 2557 ถึง 9 มิถุนายน 2562 สมัยที่ 2 ตั้งแต่ 9 กรกฎาคม 2562 ถึง 4 กันยายน 2566 คนที่ 30 ได้แก่ นายเศรษฐาทวีสิน เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2566 จนถึงปัจจุบัน เกิดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2505 จุดเด่นคือ เงินดิจิตอลวอลเล็ต ระยะเวลาดำรงตำแหน่ง สมัยที่ 1 ตั้งแต่ 23 สิงหาคม 2566 จนถึงปัจจุบัน